ค่ะคุณผู้ชมคะเหยี่ยวราตรีคืนนี้เราอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะจากจุดที่เรายืนอยู่ค่ะห่างออกไปทางด้านนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะคะเป็นจุดเกิดเหตุค่ะซึ่งมีกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้นะคะเป็นเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะไล่ตามประกบรถเก๋งคันสีดำคันหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้ปืนค่ะจ่อยิงรถเก๋งคันสีดำคันดังกล่าวนะคะแล้วก็ขับหลบหนีไปค่ะส่วนรถเก๋งสีดำนะคะก็ได้ขับต่อมาเรื่อยๆจนเสียหลักค่ะพุ่งชนเข้ากับกำแพงตรงบริเวณจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นร่องรอยสภาพความเสียหายแตกร้าวตรงจุดนี้นะคะแล้วก็เสียหลักค่ะพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทางค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะหลังเกิดเหตุคนที่อยู่ในละแวกนี้ได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะพบรถเก๋งมีร่องรอยถูกยิงสี่นัดนะคะส่วนคนขับรถเป็นหญิงทราบชื่อคือนางพัสราอายุห้าสิบเจ็ดปีสภาพนั่งอยู่ที่เบาะคนขับในสภาพเลือดท่วมตัวนะคะโดยถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวากระสุนฝังในหนึ่งนัดและโหนกแก้มขวาทะลุโหนกแก้มซ้ายอีกหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส ทีมข่าวลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาพบชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวเล่าว่าตอนเกิดเหตุกำลังนั่งอยู่ในร้านขายของเก่าแล้วกำลังมองไปที่ถนนค่ะจังหวะนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นนึกว่ารถชนแล้วก็มีฝุ่นตลบฟุ้งกระจายที่หน้าร้านจึงรีบวิ่งไปดูก็พบรถเก๋งสีดำตกลงไปในคูน้ำคูน้ำข้างร้านนะคะเมื่อเข้าไปดูก็พบหญิงคนขับฟุบอยู่กับพวงมาลัยรถแล้วก็พยายามโบกมือขอความช่วยเหลือค่ะแต่จังหวะที่กำลังให้ลูกน้องลงไปช่วยก็มีคนที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุยิงเนี่ยได้เข้ามาห้ามเอาไว้บอกว่าอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายเพราะว่าหญิงคนขับรถนั้นถูกยิงค่ะจากนั้นก็ได้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจเข้าตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ
ไอ้นั่งเล่นกันนั่นแหละเตรียมจะกินข้าวกินอะไรนั่นแหละก็เสียงก็ตึ้ม พอตึ้มเราก็เอาเอารถชนกันก็ทีแรกว่านึกว่ารถชนกัน ก็เลยวิ่งออกมากับลูกน้องก็วิ่งออกมากันตึมก็มาดู
ตอนนั้นเห็นอะไรบ้างตอนที่ต้ม
ฝุ่นตลบเลย ฝุ่นตลบขึ้นตรงนี้เลยเนี่ย
เขาอยู่ยังไงท่าเขาอยู่ยังไง
เขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้แหละก้มอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เลือดไหลจมูกอุ้ยมันเขาชนอะไรมันเลือดมันเยอะจัด เลือดทำไมเยอะจังเลยลูกน้องกำลังลงไปช่วยพอดีมีผู้ชายมา สองสามคนก็มาจากทางไหนไม่รู้เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งไปจับตัวเขาเลยเพราะว่ารอตำรวจดีกว่าว่าอยู่เลย ทีนี้เราก็ ยืนอยู่สักพักหนึ่งเสียง ผู้ชายเด็กวัยรุ่นอยู่ข้างบนมันโทรศัพท์ อ๋อโหลไอ้เขาบาดเจ็บมากเลยให้ รีบๆหน่อยครับรีบมาหน่อยผู้หญิงโดนยิงว่ะเอา เรายังไม่รู้เลยว่าเขาโดนยิง
ด้านพี่ชายของผู้บาดเจ็บนะคะบอกว่าน้องสาวเป็นผู้จัดการไฟแนนซ์บริษัทแห่งหนึ่งโดยสามีได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวใหม่แต่ก็มักมีผู้ชายมาชอบพออยู่บ้างเพราะว่าน้องเป็นคนหน้าตาดีแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับใครมาก่อนนะคะจึงไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรค่ะ
เราไม่เคยแบบมีระบายให้เราฟังว่าได้มีคนมาด่าหรือมีอะไรมีไหมพี่
ไม่มีอะครับ
ครับพี่ขออนุญาตถามนิดนึงในหมู่กลุ่มพี่น้องก็รักกันดีไหมครับพี่
ฮะ ก็รักกันดีครับฮะ
พี่โทษทีนะพอดีหนูเห็นคำถามเขาบอกว่าเหมือนล่าสุดเหมือนมีการไล่พนักงานออกอะไรประมาณนี้ไหมคะ
ก็ มันเรื่องปกติของบริษัทนะฮะก็ต้องมีออกมั่งอะไรมั่งแต่ มันก็เหมือนกันทุกที่อะครับอืม
แต่ว่าถามว่าการไล่ออกครั้งนี้มันเป็นประเด็นไหมหรือว่ามี
ก็ ไม่รู้ดิอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจเขาก็สืบเอาเองอะ
ครับ
ก็ พูดไม่ได้ว่า
ค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวเป็นการกล่าวหาเขา
แต่ในส่วนของฐานะทางครอบครัวเรามองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรเงี้ยไหม
อืม ชู้สาวเหรอไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาไม่ยุ่งกับใคร
แล้วมีมีคนผู้ชายมาติดชอบมาอะไรไหมพี่
ก็ คนสวยก็เรื่องปกติแล้ว <laughs> ต้องมีแต่ว่าเขา เขาคงไม่ได้ไป ผูกมัดอะไรกับใครหรอกเพราะว่าอายุก็ป่านนี้แล้ว
ด้านตำรวจก็ตั้งสาเหตุไว้สามประเด็นนะคะก็คือในเรื่องชู้สาวความขัดแย้งในที่ทำงานแล้วก็เหตุขัดแย้งซึ่งหน้าค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับความคืบหน้าในการติดตามหาเบาะแสของคนร้ายนั้นทางตำรวจเองก็ได้ลงพื้นที่นะคะแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่จุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เรายืนอยู่ประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็มีการไล่กล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีโดยมุ่งหน้าไปทางด้านนี้นะคะซึ่งขณะนี้ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในขอบเขตรัศมีการค้นหาของทางตำรวจนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะได้เบาะแสที่ชัดเจนแล้วก็รู้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณสิริรัตน์นะครับและขอบคุณ เอเอส
ค่ะ
ห้าจี สนับสนุนการรายงานสดด้วยยังเป็นคดีปริศนาอยู่นะเรื่องไล่ล่าตามจับคนร้ายอยู่ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม